ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผม วันนี้มีการอัปเดตรอบ2นะครับ มีใครได้อัพบ้างหรือยังครับ แบบว่ามันอัพ Android ก่อนนะ แล้วก็มา iOS แต่ไม่ได้อัพพร้อมกันทั่วประเทศนะ <laughs> ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมอัปเดตบางคนอัพได้บางคนอัพไม่ได้ มันช้ามากเลยนะครับ สุดท้ายผมก็ได้อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ส่วนอัปเดตใหม่นะครับ มันมีข้อดีและข้อเสียนะครับ ข้อดีก็จะประมาณว่านักเตะได้อัปเดตขึ้นแล้วนะครับผม มีตัวไหนเก่งขึ้นบ้าง ผมก็บอกได้ไม่หมดทุกตัวนะครับผม ถ้าใครอยากรู้ก็กดเข้ามาที่ตรงนี้นะครับ มาที่หน้าหลักแล้วก็กดมาที่ตรงนี้ครับ เห็นไหมเนี่ย สีส้มๆเนี่ย นี่นะครับผม แล้วก็กดเข้ามาดูนะครับ เนี่ย คือนักเตะที่อัปเดตใหม่มันจะขึ้นอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ เห็น6ตัวเลยนะ ตัวนี้ stat เท่าเดิมนะครับ วินิซิอุสจูเนียร์แล้วก็เลวานเนี่ยจาก 95 85 นะครับ เหลือ 84 นะ ฟันไดก็ stat ก็น่าจะเท่าเดิมนะ ส่วนบูโน่ก็เท่าเดิมครับ 94 เอ้ย 84 นะครับ อันนี้เหมือนเดิม อันนี้ก็น่าจะเก่งขึ้นนะครับ จาก 81 ป่ะ ขึ้นมาเป็น 83 นะ ส่วนอะไรดีอะ ส่วนตรงนี้นะครับ ผมซื้อนักเตะ 2 ตัวนี้มานะครับ เทนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โน นะครับ แต่ก่อนมัน 9 เท่าไหร่นะ อัพเสร็จมันจะอยู่ประมาณ 91 92 นะครับ แต่ตอนนี้ขึ้นมาเป็น 93 แล้วนะ ผมก็เลยลบแล้วก็ซื้อมาอัพใหม่นะครับผม แล้วก็มีตัวนี้นะครับ ผมมันชื่ออะไรอะ กิมมาโดเหรอ ผมอ่านไม่ออกนะ ตัวนี้นะครับผม ผมไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่นะ แต่ว่าผมเห็น stat มันเยอะอะ 83 อะ LB ก็คือตำแหน่งนี้นะครับเนี่ย ผมก็เลยซื้อมาเป็นตัวสำรองนะ เอาไว้เปลี่ยนครึ่งหลังนะครับผม ผมเข้าไปศึกษามานะครับ ตัวนี้นะ เล่นดีนะ ยิงไกลอย่างเดียวนะไอตัวนี้นะครับ เป็นกองหลังที่ยิงไกลดีมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับ แต่ในเกมผมก็ยังไม่รู้ว่ามันจะเก่งหรือเปล่า เพราะผมไม่เคยเล่นเลยนะ ตัวนี้ แล้วก็ผมก็อยากจะขอโทษเพื่อนๆนะครับ ผมขอโทษเพื่อนๆที่ผมทำคลิปไม่ละเอียดไม่ดีอะครับ จะบอกยังไงดีอะ คือพูดง่ายๆว่าผมทำคลิปออกไปแต่ละคลิปมันไม่มีคุณภาพนะครับผม ผมก็กราบขอโทษตรงนี้ด้วย เหตุผลที่ผมทำคลิปโดยไม่มีคุณภาพก็คือแบบว่า ยังไงดีอะคือผมทำความสุขของผมนะครับพูดง่ายๆว่าผมไม่ได้อ้างอิงรายได้นะครับ เพราะว่ารายได้มันไม่ได้อยู่แล้วนะ ก็ที่ผมตั้งใจทำ YouTube ผมก็มาแชร์เทคนิคแชร์ประสบการณ์ต่างๆ ให้เพื่อนๆ เพื่อจะเป็นแนวทางนะครับผมในการเล่นนะ แล้วก็ข้อต่อไปผมก็อยากจะพูดถึงเรื่องการซื้อขาย ID นะครับ การซื้อขาย ID ผมให้เพื่อนๆซื้อเอาดีกว่าครับ ซื้อ ID ไปเลยนะครับ มีตัง500 1,000ไปซื้อ ID ในกลุ่มได้เลยนะครับ กลุ่ม Dream League Soccer Thailand นะ คือผมอยากให้เพื่อนๆซื้อเอาเลย เพราะว่าถ้าเพื่อนๆปั้นเองอ่ะ ผมว่า 2 ปีก็ปั้นไม่เสร็จนะครับผม หลายคนคิดว่าโม้เวอร์ไปหรือเปล่า มันไม่เวอร์ครับเพื่อนๆ เข้าใจไหม การปั้นทีมในเกมเนี่ยมันปั้นยากมากๆโคตรๆเลยนะครับผม ก็คือเราซื้อนักเตะมาอัพเสร็จกว่าเราจะได้เพชรกว่าเราจะอัพเสร็จนะครับ ใช้เวลานานมากแล้วก็ และที่สำคัญคือเราอัพเสร็จแล้วอ่ะไม่รู้ว่ามันจะสวยหรือเปล่า ไม่รู้อัพ stat ให้มันตรงกับตำแหน่งหรือเปล่านะครับผมนะอย่างเช่นกองกลางอย่างเงี้ย เราไปอัพ speed อัพเทคนิคเขาเรียกเทคนิคใช่ไหมเดี๋ยวดูก่อนเนี่ยเทคนิคไอ้ตรงกลางนี่ครับ ถ้าเราไปอัพอย่างเดียวนะ อันนี้พูดถึงตำแหน่งกองกลางนะ ถ้าเราไปอัพเทคนิคอย่างเดียวอ่ะ มันจะวิ่งเร็ว มันก็วิ่งเร็วมากไม่ได้ เพราะว่ากองกลางอ่ะมันขึ้นแล้วลง มันอยู่กองกลางมันไปนี่มันไปนี่วิ่งทั่วสนามไม่ได้อยู่แล้วนะครับตำแหน่งมันก็คืออยู่ตรงกลางอยู่แค่เนี้ย speed ไม่สำคัญนะครับสำคัญก็คือไอ้พวก control บอลส่งบอลยิง คม แล้วก็ tackle ได้นิดหน่อย tackle ก็คือการเข้าปะทะนะครับ ได้นิดหน่อยนะ เนี่ยดูตัวอย่างไอ้จูดเบลลิงแฮมนะครับผม speed ผม 89 นะ แล้วก็ที่เหลือผมพยายามอัพพวกฟิตเนสให้หมดเลยนะครับ เพราะว่ามันต้องครองบอลดี จ่ายบอลดีนะครับ ครองบอลดี ครองบอลดี จ่ายบอลดีนะครับผม คืออัพให้ตรงตำแหน่งนะ อย่างเช่นกองหน้าอัพฟิตเนสไปเลยนะครับ อัพให้มันได้ speed 100นะครับ ที่เหลือก็มาเฉลี่ยไปอะไรนะเทคนิคนะครับผม ผมว่าเพื่อนๆก็น่าจะรู้แล้วแหละว่าการอัปเดตมัน เอ้ยไม่ใช่ การอัพนักเตะมันดียังไงนะครับ สักครู่นะ ไม่ใช่ว่าดียังไง มันทำยังไงนะครับผมเดี๋ยวขอพูดถึงเรื่อง ID อีกนิดนึงนะครับ การซื้อ ID นะครับ ต่อไปนี้ผมจะไม่รับ ซื้อรับฝากผ่าน แล้วนะครับ เพราะว่า เพื่อนๆแต่ละคนอ่ะที่ทักมาว่าพี่ผมอยากได้ ID นู้น ID นี้นะครับ คือ ไม่มีใครจริงใจสักคนเลยนะครับผม พอทักมาหาผม ผมก็หา ID ให้ ผมก็ต้องไปติดต่อเพื่อนในกลุ่มที่เขาขาย ID นะ ต้องมาแคปรูปส่งให้ ID นี้ไม่ชอบ ส่งอีก ID นึง อีก ID นึงก็ไม่ชอบ สุดท้ายก็ไม่ได้ซื้อ เป็นอย่างนี้ประมาณเกือบ10คนแล้วนะ มันเสียเวลาผมมากๆเลย มันเสียเวลาผมมากๆ ที่จะต้องมานั่งแคปรูปส่งรูปให้เพื่อนๆ แล้วเพื่อนๆก็ไม่ซื้อนะครับ นะ ผมก็นอยๆเหมือนกันนะ ทำไมผมถึงให้ซื้อ ผมไม่ได้อยากให้เพื่อนๆซื้อหรอก แต่ถ้าซื้อแล้วมันดียังไง ซื้อแล้วมันดีก็คือ มันมีการ์ดดำมาให้ ถ้า ID นั้นมันมีนักเตะเก่งๆอยู่แล้วอ่ะ มันก็จะดีมาก แต่แนะนำให้ซื้อ ID ที่เป็นการ์ดดำนะครับ ประมาณ 500 ถึง 1,000 บาท เอาราคาแค่นี้พอ ถ้าเพื่อนๆบอกว่า ID แพง 1,000 เลยเหรอ อ้าว ผมจะมาทำให้ดูนะครับว่า เดี๋ยวมาดูตรงนี้เพชร ดูซื้อเพชรนะครับ 300 บาท 300 บาทนะ ได้แค่ 400 เพชร นะครับ 900 เพชร ตั้ง 625 บาทนะ แล้วได้เพชรมาปุ๊บ อัพนักเตะได้แค่ไม่กี่ครั้งนะครับ ดูการอัพนะครับ เนี่ย อัพสูงสุดคือ157 เพชร อัพได้3 stack อัพได้3คน เพราะว่ามันเป็น Legendary นะ มันก็อัพสูงสุดอะพูดง่ายๆ แล้วมันอัพได้แค่ไม่กี่คนเองนะ เผลอๆอัพออกมาแล้วไม่สวยด้วยนะ แล้วมันก็ ลบทิ้งแล้วก็ซื้อมาใหม่มานั่งอัพใหม่นะครับ ผมแนะนำนะครับ ถ้าใครจะปั้นจริงๆอ่ะ ให้อัพไปก่อน อัพยังไงก็ได้ให้ทีมมันเต็มเร็วที่สุด ให้มันเป็นการ์ดดำหรือว่านักเตะเวลตันให้มากที่สุดให้เร็วที่สุดนะครับผม สมมุติว่าเพื่อนๆอัพเสร็จแล้วนะ เนี่ย อัพเสร็จแล้ว เพื่อนๆค่อยมาทยอยอัพทีละตัว ทยอยอัพทีละตัว อัพยังไงก็คือ สมมติว่าเนี่ยซาร่าเราอัพเต็มแล้วเนาะ แล้วมันไม่สวย แต่ไอในทีมเราอ่ะ มันอัพเต็มทุกตัวแล้วนะ อ้าว ซาร่าไม่สวยเราก็ลบซาร่า ขายซาร่าทิ้ง แล้วเราก็ไปซื้อซาร่ามาใหม่ แล้วเราก็อัพ แล้วมันก็อัพแค่ซาร่าตัวเดียวนะครับ หรือว่าจะขาย2คน3คนพร้อมกันก็ได้ แต่ผมแนะนำการอัพ แต่ว่าผมอธิบายไปหลายคลิปแล้วนะ วิธีการอัพนะครับ คือ เอานักเตะตำแหน่งใกล้เคียงกัน ใกล้เคียงกันคือตำแหน่งไหนก็คือ กองหน้ากับ ปีกก็ได้หรือกองหลังก็ได้ อัพ speed ให้เต็มก่อนอย่างอื่นเลยนะครับ เพราะว่ากองหลังต้องใช้ความเร็ว ส่วนกองหน้าก็ใช้ความเร็วเหมือนกันนะครับ มันจะมีการกระโดดโหม่งนะครับ stack อะไรความอึดอะความอึดวิ่งได้ทั้งเกมนะครับ ส่วนโรนัลโดความอึดมีแค่ 96 เองนะครับ ผมดูบรรทัดบนนะ SAT ไม่ใช่ STA นะครับ นะ เนี่ยดูอย่างกองหลังนะครับผมเนี่ย speed 100นะครับฟานไดค์นะ แล้วก็เห็นบรรทัดสุดท้ายไหม TAC นะครับผม อันนี้คือการเข้าปะทะนะครับ การเข้าปะทะ 94 นะครับ ส่วนฟานไดค์นะ ส่วนรูเบนดิอาร์การเข้าปะทะ 99 ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ speed 100 นะครับผม แต่ ACC คือการออกตัวนะครับ การออกตัวก็อาจจะช้าหน่อยนะครับ แต่ว่า 94 ก็ถือว่าเยอะแล้วนะ จะพูดอะไรวะ เวลาอัดคลิปแล้วผมนึกไม่ออกนะ <laughs> แต่พอเวลาไม่ยังไม่ได้อัดคลิปอะคิดออกว่าผมจะพูดอะไรนะ มาพูดถึง การเล่นนะครับว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง ส่วนการเล่นนะครับ ผมรู้สึกว่ามันหนืดขึ้นนะครับ ผมเวลามันอัปเดตทีไรอ่ะ ผมต้องมานั่ง จับทางมานั่งเล่นให้เข้ามือใหม่ทุกครั้งเลยนะครับผม ครั้งเนี้ยผมรู้สึกว่ามันหนืด การหมุนตัวการส่งบอลอะไรมันช้ามากเลยนะครับ มันช้าลงกว่าเดิมนะ มาพูดถึงแผนการเล่น นะครับผมเอาเป็นข้อสุดท้ายแล้วกัน ผมก็ เริ่มนึกไม่ออกแล้วคลิปมันเริ่มเยอะแล้วนะครับ ตำแหน่งนะครับ ผมจะไม่บอกเพื่อนๆแล้วว่าผมใช้แผนไหนนะ อันผมบอกเลยแล้วกันว่าแผนเนี่ยที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ย5-3-2เนี่ยคือเป็นแผนหลอกนะครับ แต่เวลาเข้าเกมแล้วผมจะไปเปลี่ยนนะครับ สังเกตดูว่าทำไมเนม่ามันอยู่ด้านนี้นะครับผม ทำไมโรดี้มันอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือถ้าผมกดเอาแผนหลักของผมมาปุ๊บมันจะตรงตำแหน่งเป๊ะๆเลยนะครับผมอันนี้คือแผนหลอกนะผมบอกเลย ที่ผม ต่อไปนี้ผมจะไม่บอกแล้วว่าผมเล่นแผนอะไร มันมีเหตุผลครับ เหตุผลของผมก็คือ มันจะมีเพื่อนๆในกลุ่มนะครับ บางคนอ่ะอาจจะมาดูคลิปผมก็ได้ อันนี้คือผมคิดไปเองนะ ผมอาจจะขี้โม้ก็ได้นะ อันนี้ผมขี้โม้แล้วกันนะ มันจะมีเพื่อนๆบางคนนะครับ เข้ามาดูคลิปผมแล้วเห็นว่าผมเล่นยังไงเทคนิคแบบไหน อันนี้คือผมคิดเองนะ ผมไม่รู้ว่าเขาจะเอาเทคนิคผมไปใช้หรือเปล่า อันนี้ผมก็ พูดจากความรู้สึกของผมเองที่ผมไปเจอกับเขาแข่งกับเขาแล้วผมรู้สึกว่าเขาจับทางผมได้นะ พอเขาจับทางผมได้แล้วยังไงต่อ ผมก็แพ้นะครับพูดง่ายๆ <laughs> เราก็ไม่ใช่คนเก่งที่สุดนะครับ เพราะว่าคนเก่งอ่ะเขา มีเยอะแยะนะครับผม คือผมก็แค่ เล่นมานาน ก็เล่นพอได้ก็ไม่ได้เก่งถึง ขั้นที่หนึ่งนะครับผม ผมก็มาขี้โม้พูดให้เพื่อนๆเล่นๆเฉยๆนะครับอ้าวมาพูดถึงแผนกัน เฮ้ยมาพูดถึงแผนต่อนะครับ แต่ผมรีวิวแผน ที่ผม มีแนวโน้มว่ามันดีนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นอ่ะ มาดูตรงนี้ก่อนนะครับ แผนยอดฮิตที่เล่นดีใน การอัปเดตครั้งนี้นะครับ ก็คือแผนนี้ครับ 3-2-1-2 นะครับ แล้วก็มีแผน 5-2-2-1 นะครับ แผนไหนวะ แผนนี้นะครับ 4-3-1-2 นะครับ แผนนี้ดียังไง แผนนี้คือแผนที่ผมเอาไว้ไต่แรงตั้งแต่ผม tier 10นะ จนถึง tier 1เป็นแผน พูดง่ายๆว่ามันอึดอัดมากๆนะแผนนี้นะ ก็คือแบบว่าจะบุกก็บุกไม่สุด แต่รับแน่น กองหลังแน่นมาก กองกลางแน่นมาก นะครับผมแผนนี้คือพูดง่ายๆว่าแพ้ยาก นะครับ สมมติว่าถ้าเรายิงหนึ่งลูกได้ปุ๊บ โอ้โหสบายเลยมีสิทธิ์ชนะสูงเลยนะครับ เพราะว่าคู่แข่งเราอ่ะมันจะ บุกแล้วยาก เพราะว่ากองกลางเราแน่น กองหลังเราแน่นมากนะครับ แผนนี้นะ ส่วนบุกอ่ะก็โอเคอยู่ครับ ก็ขึ้นอยู่ที่ฝีมือคนเนาะ ส่วนอีกแผนหนึ่งที่ผม อยากจะแนะนำผม เมื่อก่อนผมเก่งแผนนี้มากนะ 3-4-3 เป็นแผนที่ผมเก่งมากๆนะ สมัยเมื่อ1 ปี 2 ปีที่แล้วนะ แผนนี้มันดียังไง แผนนี้คือ การบุก สวนกลับ โคตรดีนะครับ สวนกลับโคตรดีนะแผนนี้นะ โคตรมันด้วย มันขนาดไหนคือมัน ถ้าใครแบบว่าอยากเล่นมันๆอ่ะ เล่นแผนนี้ครับ บุกหนักมาก หนักแบบสุดๆอ่ะ <laughs> สักครู่นะ แต่เวลาโดนโต้กลับอ่ะ ก็แย่เหมือนกันนะ อาศัยให้ <laughs> เสียงดัง อาศัยว่าเราต่อบอลแน่นครองบอลแน่นนะครับ แผนนี้นะต้องอาศัยการครองบอลแน่นนะ แผนนี้สนุกมากครับ แนะนำเลยนะครับผม ส่วนผมอ่ะเล่นถามว่าตอนนี้เข้ามือไหมก็ไม่เข้าครับ ต้องมานั่งฝึกเทคนิคใหม่นะครับผม อัปเดตแต่ละครั้งผมก็ต้องมานั่งผมเครียดมากเลยนะ อัปเดตแต่ละครั้งผมต้องมานั่งคิดค้นเทคนิคใหม่เล่นยังไงให้มันเข้ามือนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อาจจะไร้สาระหน่อยนะครับผมก็อาจจะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็กราบขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับ คลิปนี้ผมไม่ได้เล่นให้ดูหรอก เพราะว่าผม ช่างมันเถอะนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้า ก่อนไปผมขอฝากเรื่องนี้หน่อยนะครับ เพื่อนๆคนไหนอยาก โชว์ประตูที่ตัวเองยิงสวยๆนะครับผมบันทึกไว้แล้วก็ส่งมาให้ผมได้ติดต่อผมได้นะ แต่ผมจะ คลิปนี้ผมจะทิ้งลิงก์ Facebook ผมไว้นะมาพูดคุยได้ปรึกษาได้นะครับผม นะถ้าใครอยากส่งคลิป ดีๆของตัวเองอยากโชว์ให้เพื่อนๆเห็น ก็ส่งมาให้ผมได้เดี๋ยวผมเอาลงในช่องผมให้แล้วก็ติดเครดิตให้ด้วยว่าชื่ออะไร ID ชื่ออะไรนะครับผมจะให้เครดิตด้วยนะ ก็แบ่งปันกันครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ